กราบสวัสดีคณะท่านกรรมการ วันนี้ที่ท่านได้มา กศน.ตำบลของเรานี่นาง ขอความเมตตา จากท่าน เรามีแหล่งท่องเที่ยวป่าชายเลนซึ่งล้วนเป็นธรรมชาติมีนาเกลือง เกลื่อนกราดให้เราหน่วยนา สำราญเรามีครูหนูเป็นผู้ดูแล คอยตีแผ่ตักเตือนครูหนูติดตามไม่เคยคลาดเคลื่อน ครูท่านเหมือนพยาบาลขอท่านกรรมการโปรดเมตตา พวกเราเถิดนาครานี้ พวกเราจะทำให้ดี ตามที่ท่านนี้วิจารณ์โปรดสนับสนุน พวกเราเถิดน้องเพื่อให้กศน.เบิกบาน
ประตูเมืองชล ตำบลทำเกลือ มากเหลืออุตสาหกรรม งามล้ำค่าป่าชายเลน กศน.ตำบลคลองตำหรุ ตั้งอยู่เลขที่ 11 หมู่ 1 ตำบลคลองตำหรุ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ตั้งอยู่ในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองตำหรุ ประชาชนในพื้นที่ประกอบอาชีพการทำนาเกลือ เลี้ยงกุ้งธรรมชาติ และส่วนหนึ่งมีอาชีพรับจ้างในโรงงานอุตสาหกรรม กศน.ตำบลคลองตำหรุ บริหารงานโดย นายไพรัตน์ เนื่องเกต ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองชลบุรี นางสาวเอมออนแก้วกำศรี ครูชำนาญการพิเศษ นายปัณวิทย์ สุขทวี บรรณารักษ์ปฏิบัติการ นายณภัสกร โพงาม ครูผู้ช่วย นางสาวนิยวรรณ ชูทอง ครูผู้ช่วย บุคลากรทางการศึกษาประจำกศน.ตำบลคลองตำหรุได้แก่ นางสาววันธนาบุญจันทร์ ครูกศน.ตำบล นางสาวผุสดีสุขญาติ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน กศน.ตำบลคลองตำหรุมีการดำเนินงานตามหลักเกณฑ์การประเมินกศน.ตำบล 5D พรีเมียมดังนี้ ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher กศน.ตำบลคลองตำหรุได้จัดทำข้อมูลบุคลากร และจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ และดำเนินการตามที่กำหนด มีโครงการที่สามารถแก้ปัญหาตามบริบทและความจำเป็น โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน พร้อมรายงานผลลงระบบ DMIS ภายในกศน.ตำบลคลองตำหรุมีสาธารณูปโภคที่จำเป็นได้แก่ ไฟฟ้า น้ำประปา โทรศัพท์ และอินเทอร์เน็ต เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เข้ารับบริการ มีสื่อ อุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ พร้อมให้บริการอย่างครบถ้วน มีการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยสอดคล้องกับปรัชญาของกศน.อำเภอเมืองชลบุรีที่ว่า คิดเป็น ทำเป็น เน้น ICT เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยมี 4 ศูนย์การเรียนรู้ที่เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน 1. ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลคลองตำหรุ กิจกรรมปลูกป่าชายเลน เพื่อปลูกจิตสำนึกให้กับนักศึกษา ให้เกิดความสนใจที่จะดูแลรักษาธรรมชาติ การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนที่สนใจนำไปใช้ในการทำการเกษตร มีการจัดการศึกษาร่วมกับปราชญ์ชาวบ้านตำบลคลองตำหรุ ให้ความรู้เรื่องการทำชาใบขลู่ แปรรูปวัตถุดิบที่มีในพื้นที่ให้กลายเป็นผลผลิตส่งออก สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน 2. ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบล หรือ สสปชต. เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนเรื่องรัฐธรรมนูญ และการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชลบุรี 3. ศูนย์ดิจิทัลชุมชน มีการแนะแนวให้นักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ใช้อินเทอร์เน็ตในการแสวงหาความรู้ ศึกษาเรื่องที่สนใจ ส่งเสริมให้นักศึกษาและประชาชนในพื้นที่มีความรู้ที่เท่าทัน และสามารถปรับตัวให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคดิจิทัล เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต 4. ศูนย์การศึกษาตลอดชีวิตชุมชน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาทั้งในระบบการศึกษา นอกระบบการศึกษา และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อสอดคล้องกับนโยบายของกศน.โดยยึดความต้องการของชุมชน เพื่อจัดกิจกรรมการศึกษาให้ตรงกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลคลองตำหรุมีสถานที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย สามารถเข้าถึงได้ง่าย อยู่ใกล้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองตำหรุเพียง 3 กิโลเมตร มีการปรับปรุงพื้นที่ให้มีความเป็นระเบียบ สวยงาม และน่าใช้งานอยู่เสมอ โดยยึดหลัก 5 ส เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษา และประชาชนในพื้นที่ผู้เข้ารับบริการ มีความสะดวกสบาย และประทับใจเมื่อได้มาใช้บริการ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลคลองตำหรุมีกิจกรรมการเรียนการสอนขั้นพื้นฐาน ทั้งในรูปแบบออนไซต์ซึ่งเป็นการพบกลุ่มแบบปกติ มีการจัดกิจกรรมให้นักศึกษาได้มีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิด สร้างความกล้าแสดงออกให้แก่นักศึกษา และรูปแบบออนไลน์ ซึ่งมีการใช้แอปพลิเคชัน M ชน Google Meet และมีการมอบหมายงานให้แก่นักศึกษาผ่าน Google Classroom โดยนักศึกษาสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ได้จากคลิปวิดีโอสื่อการสอนออนไลน์ ผ่านช่องทาง YouTube กศน.อำเภอเมืองชลบุรี เพื่อให้นักศึกษาสามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ด้วยตนเอง ได้ในเวลาว่าง ไม่หยุดการเรียนรู้ให้อยู่แต่เพียงในห้องเรียนเท่านั้น จึงเกิดเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างยั่งยืน ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลคลองตำหรุได้มีการประสานงานและร่วมกิจกรรมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ตำบลคลองตำหรุ เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองตำหรุ จัดกิจกรรมการทำน้ำยาล้างจาน การทำสเปรย์แอลกอฮอล์ การทำพิมพ์เสนน้ำ เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนในพื้นที่มีความรู้ และสามารถนำความรู้ไปใช้สร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว ได้ประสานงานกับแหล่งเรียนรู้ชุมชน เรื่องการทำชาใบครู ได้นำนักศึกษาตำบลคลองตำหรุไปศึกษาหาความรู้ในการทำชาใบขูกับป่าชาวบ้าน เครือข่ายศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนตำบลคลองตำหรุร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลคลองตำหรุได้มีการนำนักศึกษาเข้าไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ ทรัพยากรทางทะเล และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยการปลูกป่าชายเลน ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลคลองตำหรุมีการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ ผ่านทางแอปพลิเคชัน กศน.ตำบลคลองตำหรุที่พัฒนาโดยนายไพรัตน์ เนื่องเกต ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองชลบุรี ซึ่งเชื่อมโยงกับ Google Classroom โดยนักศึกษาสามารถใช้เพื่อตรวจสอบผลการเรียน ตารางการสอบปลายภาค และจำนวนชั่วโมงกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือชั่วโมงกวช.ได้ด้วยตนเอง มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆ ผ่าน Facebook Fanpage กศน.ตำบลคลองตำหรุ มีการจัดทำคลิปสื่อการสอนออนไลน์ เผยแพร่ลงในช่อง YouTube กศน.อำเภอเมืองชลบุรี เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนที่สนใจ สามารถศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตนเอง ได้จากทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่มุมใดของโลก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันธนาบุญจันทร์นะคะ ตำแหน่งครูกศน.ตำบลคลองตำหรุค่ะ กศน.ตำบลคลองตำหรุของเรานะคะ จะมีแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้กับทั้งนักศึกษาและประชาชนทั่วไปนะคะ ที่สนใจนะคะ โดยจะมีการเก็บข้อมูล ทำแบบสอบถามความต้องการของประชาชนที่สนใจนะคะ ว่ามีความต้องการที่จะเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปหาหลักสูตรที่ตรงกับความต้องการของประชาชน เพื่อมาสอนเขานะคะ เพราะส่วนตัวดิฉันเชื่อว่าคนเรานะคะ ถ้าได้ทำอะไรที่เป็นความชอบ เป็นเรื่องที่ตัวเองสนใจ พวกเขาก็จะทำมันออกมาได้ดีนะคะ และมีความสุขกับสิ่งที่ทำนั้นนะคะ ซึ่งก็ทำให้ชาวบ้านและนักศึกษาในพื้นที่ตำบลคลองตำหรุหรือประชาชนทั่วไปนะคะ ให้ความร่วมมือกับทางกศน.ตำบลคลองตำหรุในการจัดกิจกรรมต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะพวกเขาก็ได้ทั้งความรู้ไปพัฒนาตนเอง และได้ทำในสิ่งที่ตนเองชอบด้วยนะคะ